ผู้บัญชาการกองเรือสหรัฐนะคะออกมายืนยันว่าตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐมุ่งหน้าออกจากสิงคโปร์แล้วนะคะเพื่อจะไปเตรียมประจำการในคาบสมุทรเกาหลีค่ะ พลเรือเอกแฮร์รี่ ฮาริสผู้บัญชาการกองเรือสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกผู้บัญชาการเรือ USS คาร์วินสันระบุว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน USS คาร์วินสันได้ออกเดินทางจากสิงคโปร์เมื่อวันเสาร์และกำลังมุ่งหน้าไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับคาบสมุทรเกาหลี เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนะคะกำลังมุ่งหน้าสู่คาบสมุทรเกาหลีหลังจากที่เกาหลีเหนือได้ก่อเหตุยั่วยุหลายต่อหลายครั้งในระยะนี้
Streets of Pyongyang
การที่สหรัฐสั่งให้เรือบรรทุกเครื่องบินมุ่งหน้าไปปฏิบัติการในคาบสมุทรเกาหลีนับเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะที่ผ่านมาสหรัฐจะส่งเครื่องบินและเรือรบรวม
Behavior and rhetoric really
ไปอยู่ในทั้งภูมิภาคนะคะเพียงเพื่อจะแสดงแสนยานุภาพทางทหารในระหว่างการซ้อมรบร่วมระหว่างเกาหลีใต้เท่านั้นซึ่งครั้งล่าสุดก็เพิ่งจะมีขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวของกองทัพสหรัฐนะคะมีขึ้นภายหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือเพิ่งจะยิงขีปนาวุธสกัดซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลก่อนที่ผู้นำจีนจะเดินทางไปเยือนสหรัฐนับได้ว่าเป็นการท้าทายครั้งล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะเกาหลีเหนือเองได้ฝ่าฝืนมติของสหประชาชาติยิงขีปนาวุธหลายครั้งแม้ว่าจะมีเสียงประณามจากทั่วโลกก็ตามค่ะ